อ้าวยืนกันหน่อยยืนกันหน่อย
และถ้าบรรยายก็จะเป็นอาจารย์โกเดอาจารย์ที่กล่าวนะอยู่ในของศาสนา
เขาไม่มีกำลังแล้วแรงหมดใกล้วัด หน้าละเสียงแห้งเลย
เราได้รับเกียรติจาก อาจารย์ ผู้ทรงคุณวุฒินะครับเป็นอาจารย์ที่ ถือว่าเป็น รุ่นใหม่พอสมควรนะครับแต่ว่าเป็นผู้ที่คร่ำหวอดอยู่กับ ตำรับตำราเป็นอย่างมากนะครับ
อ่านอ่านแผ่นมาด้วย
อันดับแรกนะครับท่านอาจารย์อาหมัดหวังการแนนะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับท่านอาจารย์ดรสมิทอีซอนะครับทั้งสองท่านนี้ก็เป็นถือได้ว่าเป็นลูกหลานของเรานะครับที่อยู่บ้านใต้เรือนเคียงนะครับท่านอาจารย์อาหมัด หวังการแนก็อยู่ที่คลองหกวาองครักษ์นครนายกของเราเองส่วนท่านอาจารย์ดรสมิทอีซอก็เป็น ลูกหลานบ้านใต้เรือนเคียงของเราเป็นบุตรชายคนโตของท่านอาจารย์ ภูเซนอีซอนะครับเป็นประธาน กรรมการอิสลามประจำจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับซึ่งเราก็มีคณาจารย์ที่อยู่บริเวณใกล้ๆบ้านเราครับ มีความรู้ที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเมื่อท่านอาจารย์ทั้งสองพร้อมก็ขอเชิญขึ้นสู่บนเวทีนะครับวันนี้ผมคงจะไม่ขอพูดอะไรมากมายนะครับเพราะว่าถือไมค์มาตั้งแต่บ่ายสองโมงในวันนี้ครับเป็นทั้งพิธีกรภาคพื้นล่างภาคพื้นเวทีครับเป็นพิธีกรจำเป็นและพิธีกรขั้นรายการเรื่อยมานะครับจนถึงขณะนี้แล้วก็มาเป็นผู้ดำเนินการ อธิบายนะครับ ผมนั้นเป็นคนที่ จริงๆแล้วในบรรดากลุ่มเจ็ดคนเนี่ยผมเป็นคนพูดน้อยที่สุดในบ้านนะครับในบ้านที่พูดน้อยที่สุดนะแต่วันนี้จับไมค์มาตั้งแต่บ่ายสองโมงนะครับมีอะไรนี้จะแก้นะครับ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวยังมีความเลิกเลยทีเดียว อันนี้เราก็คุยกันแบบเป็นกันเองนะครับในรอบของการเสวนาธรรมของ ลูกหลานบ้านเรานะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาขอการเรียนกับอาจารย์อาหมัดนะครับไม่ได้เจอกันนานนะครับ ท่านอาจารย์อาหมัดเนี่ย ท่าน ประวัติเยอะนะครับวันนี้เราไม่ได้คุยกันประวัติเราคุยเรื่องวิชาการ ก่อนอื่นนะครับผมขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนิดนึงนะครับ คุณอาทิตย์ซาเลมนะครับก็ ท่านนะครับได้มีโอกาสได้สำเร็จการศึกษาในมหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับเรียนอยู่ที่นั่นในคณะวารศาสตร์ภาษาอาหรับ ก็สำเร็จกลับมาก็ได้มีโอกาสได้ทำงาน
ขายดีหมดไปแล้วค่ะ
กับเรา ได้
เหลือเกี๊ยวซื้อไหมคะตากล้อง
เรียนไปที่เราอยู่เป็นประจำนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสกลับมาที่เราปีที่แล้วไปที่ก็มีประกาศให้ถึงเรื่องนี้
ไข่ปลาหนูด้วยค่ะ เนี่ยปลาหนูห้อยหน้าร้านเนี่ย
เนื่องจากปีที่แล้วบินไปแล้วครับมาบอกว่า บางทีรู้ว่าเขาเหนื่อยนะครับก็เลยต้องขอเลื่อนไปสักหน่อยเพื่อที่จะดูใจหลังจากงานนี้นะครับก็วันนี้เลยก็ต้องทำตัวเองที่ว่าที่ ลุยงานนี้เพราะถือว่าเป็นงานบ้านเกิดแน่นอนนะครับ ข้างๆผมนะครับด้านขวาท่านอาจารย์อามัดหวังกาลนาท่านผู้นี้นะครับสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยอัลอัซฮัรนะครับในคณะ วิทยาศาสตร์หรือว่าเรียกง่ายๆคือศึกษาศาสตร์ท่าน เรียนในวิชาการที่กว้างขวางหลายแขนงโดยเฉพาะเรื่องราวของศาสนาที่เป็นเรื่องของเชิงลึกและโดยส่วนตัวแล้ว ท่านก็เป็นอาจารย์แล้วก็เป็นเป็นเขาเรียกอะไรเป็นไอดอลของผมในเรื่องของการที่จะศึกษาวิชาการในเรื่องของตำรับตำราต่างๆหลายๆตำรับตำราสมัยที่เราอยู่ไคโรเนี่ยผมก็ต้องไปถามท่านว่าวิชานี้เราจะต้องอ่านจากหนังสือเล่มไหนวิชานี้หรือปัญหานี้เนี่ยเราจะต้องไปดูจากตำราเล่มไหนหรือว่า ผู้เขียนตำราคนไหนนี่คือท่านเป็นผู้ที่มีความเป็นเรียกว่าเป็นหมอหนังสือนะครับถ้าไปดูห้องของท่าน ในสมัยที่อยู่ที่ไคโรเนี่ย เข้าไปเนี่ยต้องแหวกนะครับแหวกหาที่นั่งนะครับเพราะว่าทุกที่เนี่ยมีแต่หนังสือท่านอ่านเล่มนี้ท่านก็วางไว้แล้วก็ไปอ่านเล่มอื่นต่อเพราะว่าไม่ใช่ไม่เป็นคนไม่มีละเอียดครับแต่ว่ามันมันในการอ่านเพราะอ่านเสร็จแล้วต้องไปต่อเล่มนี้แล้วเดี๋ยวกลับอ่านเล่มนี้ต่อนะหนังสือบางเล่มมันจะมีการต่อเนื่องกันไปถ้าถ้าคนอ่านแล้วสนุกครับนี่คือเรียกว่าหมอหนังสือในในใน ในห้องของท่านจะหนังสือเยอะมากแล้วก็กลับมาที่บ้านนี่ก็หนังสือตำรับตำราเยอะมากและปัจจุบันท่านก็เป็นผู้ที่จะให้ความรู้ กับบรรดาลูกหลานของเรามีโรงเรียนนะครับโรงเรียนก็คืออยู่ที่คลองหกวาชื่อโรงเรียน นิติอิสลามนะครับมีนักศึกษาที่ได้รับทุนไปเรียนหลายๆประเทศแล้วในตอนนี้นะครับใครมีลูกหลานนะครับไม่รู้จะส่งไปที่ใดก็ส่งไปที่ ท่านอาจารย์ก็ได้เลยนะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับด้านซ้ายของผมท่านอาจารย์กวิทย์อีกอท่านผู้นี้ก็เป็นถือว่าเป็นรุ่นน้องนะครับเป็นรุ่นน้องที่ โรงเรียนอิสลามนะครับแล้วก็เป็นรุ่นน้องที่ ที่นะครับที่มหาวิทยาลัยอัลอัซฮัรเราจะอยู่ในหอพักนานาชาติด้วยกันทั้งสามท่านเลยนะครับแล้วก็ท่านอาจารย์กวิทย์ นะครับท่านก็เป็นรุ่นน้องนะครับมีความตั้งใจภาคเพียรเรียนเรียนดีเรียนเก่งเรียนดีกีฬาเด่นนะครับเป็นนักฟุตบอลประจำทีมของกรุงเทพมหานครในไคโรนะครับแล้วก็ท่านก็เรียนจบจากอียิปต์ในคณะ ชาริอะห์หรือว่าอิสลามนะคณะชาริอะห์อิสลามนะครับที่ที่มหาวิทยาลัยอัลอัซฮัรและก็ขณะเดียวกันท่านก็จบปริญญาตรีด้านบริหารธุรกิจนะครับที่เมืองไทยด้วยนะครับหลังจากที่จบ ในระดับปริญญาตรีที่อัลฮัรท่านก็ไปต่อ ปริญญาโทนะครับที่อเมริกาประเทศอินเดียครับซึ่งก็เน้นหนักไปใน